ไปชำต้น มิลคอนฟิติกันค่ะ ตัดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ 3 ยอดนะคะ โดยจะชำวัสดุที่ใช้ก็คือ ขุยสับละเอียดนะคะ ที่แช่เอาสาร เทนนินออกแล้วนะคะ แช่ประมาณ 3 คืนนะคะ เปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ เอาขุยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เอากิ่งต้นไม้ลงไปนะคะ จัดระเบียบรากนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอาขุยใส่อีกรอบ กดให้แน่นนะคะ กดให้แน่นนะคะ เป็นอันเรียบร้อย หลังจากชำเสร็จแล้วนะคะ จะเอามาไว้ใน ตะกร้าที่ไม่มีรูนะคะ แล้วก็ใส่ทรายเข้าไป แล้วก็รดน้ำนะคะ ในทราย ให้พอเป็นน้ำนิดนึงนะคะ แล้วรากเขาจะเดินได้ดีนะคะ อันนี้ใช้ได้กับทุกต้นนะคะ อย่างอันนี้อีพีด่างเหลืองก็ใส่เหมือนกันนะคะ รากก็จะค่อยๆงอก ช่วงชำเราก็จะเก็บไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ อย่างอันนี้ ก็จะเป็น เงินไหลมาด่างเหลืองนะคะ รากก็เริ่มงอกแล้ว ชำแบบนี้นะคะ ชำแล้วเก็บแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเงินไหลมาโมจิโต้นะคะ ก็จะใส่กะละมัง แล้วก็ใส่ทรายเติมน้ำนิดนึงค่ะ อย่างนี้ก็เป็นเบอร์เบิลมาร์กด่างนะคะ อันนี้ก็แทงหลอดใหม่แล้ว